All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้ว ช่องวันนายสายยกนะครับ วันนี้เราก็จะพาน้องพลอยไปหัดขับ R3 กันนะครับผม ผมอยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมคบกับน้องพลอยมาเนี่ยน้องพลอยยังไม่เคยขับรถผมสักครั้งเลยนะครับผม พอดีวันนี้ผมว่างผมก็เลยจะพานางไปหัดขับรถกันสักหน่อยนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามันจะเป็นการดีสำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะครับที่อยากจะขับบิ๊กไบค์ แต่ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะขับได้ไหมต้องสูงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็จะสอนน้องพลอยแล้วก็จะคอยแนะนำท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าส่วนสูงเท่าไหร่จึงจะขับได้อะไรประมาณนี้ครับสำหรับผู้หญิงนะครับโอเคงั้นเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากครับงั้นเราก็ไปลุยกันเลย Let's go
แล้ว
ยกล้อปะ
ไม่ได้
ฮะ
ลูกกูบ่ทันได้ใหญ่
เขาบอกว่าให้กูพามึงยกล้อเนี่ยมาสั่นจะเทือนึง
ปาด หัวใจแม่ตู่ตกไปอยู่ตีนพอดีเอ้ย ไม่ได้ยาเด้อ
บ่ยกหรอก
ขอร้องขอร้อง
รู้สึกว่านางจะบ่นนะครับว่าผมขับรถเร็วทำให้ผมนางกระเซาะกระเซิงนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะพานางแวะปั๊มปตท.แล้วก็ไปซื้อหวีให้นางนะครับผม นี่แหละครับผู้ชายเรามากับผู้หญิงก็ยุ่งยากอะไรแบบนี้แหละครับ <laughs> บ่นก็ได้แค่บ่นนะครับ
บ่เอาได้เอาสติ๊กเกอร์มาให้เทื่อ
ฝากน้ำเขาให้บ่เนี่ยเมื่อคืนน่ะ ฝากน้ำเขาให้บ่
น้องพลอยเรากำลังคุยกับคนรู้จักอยู่นะ แต่ว่าดูจากตอนนี้ผมมันกระซึกกระเซิงแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมก็ไม่ได้พาขี่เร็วนะ ก็ขี่ธรรมดานี่แหละ ขี่ธรรมดานี่แหละ เราก็มาซื้อหวี เพื่อให้มันหวีนะ โอเคงั้นเราก็จะไปกันแล้วนะ เดี๋ยวมันจะข้ามก่อนเดี๋ยวแม่งไม่เห็นอีก
อยากกินนะ
ไปก็ไป หวีหายกล้อ
เอา ขอโทษ
นี่ก็เป็นน้องนะ เรามาให้น้องเขาถ่ายรูปให้นะ ไปน้องขับรถดีๆ ว่าแล้วอ่ะ ถ่ายไม่ดี 200 มัน รถที่หลายแล้ววะ ฟังกับขับได้หรอก กูเฮ็ดนี่
ไม่อยากขับ
หื
หา
เอาสิมึง
ตกใจอ่ะ
<laughs>
ไหวนะ
เดี๋ยวกูเปิด ใส่ตาก่อน เดี๋ยวมึงสตาร์ทเฮ็ดเองเหรอแม่กูจะไปเฮ็ดมึงเฮ็ดหยังวะ
แข็งแค่
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับน้องพลอยนะครับผมวันนี้เราจะลองให้ผู้หญิงขับ R3 นะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนน้องพลอยสูงเท่าไหร่นะ
157
157นะครับขาก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวลอง ขย่งมัน แทบจะไม่ได้ขย่งเลยนะขย่งอยู่นิดนึง
เดี๋ยวตอนเนี้ยเราต้องบาดมาหาแล้วนะ
อ่ะรถโรงพยาบาลมารอแล้วเหรอ <laughs> เอาจริงๆไหม ช่างแม่งเหอะ มันจะค่ำแล้วนะครับเราต้องรีบหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่เห็นขาขาวน้องเดี๋ยวมันจะไม่เห็นขาขาวของน้องพลอยชัดนะครับ นี่นะครับเท้าก็จะเขย่งนิดนึงใช่ไหม157นะ
กูเตี้ย
กูรู้อยู่ว่ามึงเตี้ย แต่ว่าสำหรับผู้หญิงไทยก็ประมาณนี้แหละ เอาโอเคเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากสตาร์ทไปเลย
ไปเอาอันป้ายอยู่ตรวจมาตั้งไว้ไป
ป้ายหยุดตรวจเลย <laughs> คือกูต้องไปเอาป้ายมาจริงๆใช่ไหม เร่งนิดนึง
เอามันก็ติด
เร่งนิดนึง
ไม่ได้
เบิ้ลดิ รอบตัดดิ รอบตัดดิ
ไม่ได้กูตัวเตี้ย
อ๋อ เดี๋ยวให้รถคันนี้ผ่านไปก่อน <laughs> กูเสียวมึงจะพุ่งไปหาเขา
เดี๋ยวกูต้องทำทาย
ทำท่าอะไรนะ แล้วเข้าเกียร์ไงถามกูด้วยล่ะ
อย่างเนี้ย
โอเค ออกตัวก็ถือว่าโอเค คือน้องเขา ไม่เคยขับบิ๊กไบค์มาก่อนเลยนะครับเพิ่งจะมาหัดกับผมนี่แหละ ก่อนที่จะมาผมก็หัดให้น้องเขาครั้งหนึ่งนะก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะให้น้องพลอยเขาขี่ เลยไปแล้วก็วนกลับคืนมาอีกครั้งนึงนะ
กูก็ขี้แล้ว
<laughs> กูไม่ขี่แล้ว <laughs> ทำไมมันเป็นอะไรทำไมถึงว่าไม่ขี่แล้ว ส่วนแถวๆนี้ก็เป็นริมโขงนะครับตรงข้ามไปเนี่ยก็จะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะ ริมโขงนะ บรรยากาศก็ดีนะ ก็ยังดีนะถือว่าใช้ได้นะน้องพลอยเราแบบออกตัวไม่ดับนะ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงบางคนหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ส่วนมากจะออกตัวดับนะถ้าขับครั้งแรกประมาณนี้นะ มาแล้วครับ รอดไหมน้องพลอยกู ขอให้รอดก็แล้วกัน จอด
รถมึงน่ะมันก็ห่างเดียวเว้ย
รถหนักใช่ไหม
เออ
ก็หนักนะ
ไม่เห็นอย่างมา
ทำไมรถกูถึงหนักใช่ไหมเพราะว่าสายยกมันต้องปล่อยลมรถออกนิดนึงรถมันเลยขับยากนิดนึง
บ่แม่นมันหนักหนักสายหนักใส่สายตัวเออ
หนักซ้าย หนักซ้ายหนักซ้ายนี่เป็นอะไรหรือเปล่ากูว่ามันหนักนมมึงมากกว่านะ ใช่ไหมกูว่าน่าจะใช่นะ โอเคครับน้องพลอยเราก็ไปขับให้ดูแล้วนะ ก็ผู้หญิง ผมว่าสำหรับ R3 นะก็ประมาณ150 150ขับไม่ได้มั้งเอาเป็นสัก154ครับ154 155ได้อยู่ น้องพลอยเรา157นะเหยียบ106ปัง ก็แบบขย่งนิดนึงเอง
ผู้ใดตัวน้อยอย่าขับ
คือคนตัวเล็กขับไม่ได้อยู่แล้วขนาดวันนั้นนะน้องพลอยอย่าพาล้มแปะนะ ไม่ใช่เกือบ <laughs> ล้มแปะเลย
เดียว
เป็นไร
รถมึงน่ะ
ไอ้รถกูทำอะไรมึง
ทำไรตีนกู อะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยทำไมมันมี มาเสียไหน
โอ้สุภาพบุรุษสุดซอย
มันมีรอยอะไรนะ เขาเรียกอะไร เป็นดำๆอ่ะเหมือนกับน้ำมันอ่ะเหี้ยมึง
มึงเอาถ่านมาติดหรือเปล่าไอ้ด้า
กูไม่รู้กูไม่ได้เอาถ่านอะไรมาติดเลย กูไปเช็ดออกแล้วก็จะมา จับนมมึง
ถ้าไม่อยู่ตรงนี้เด้อ ถ้าไม่ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อมันเป็นน้ำมัน หยอดโซ่นะครับ ก็เลย ติดเท้าน้องเขาน้องเขาเป็นคน สำอางนิดนึงนะ
แล้วมึงก็หวีกูอย่างนี้นะ
วีโหลดตอนไหนวะ เอาโอเคงั้นผมก็จะขอจบการรีวิวผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะพาน้องพลอยไปหากินข้าวหรือว่าหา
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.